เขาก็สามารถที่จะ กำหนดได้มันก็ ทั้งในขวาทั้งในกับมีแตะเตาก็เริ่มหลายแล้ว เตานี่หยัง ตั้งแต่ 3-4 โมงแล้ว ไอ้นี่มันยังเหี่ยมอยู่ที่เขา สั่งเขามาหลายอยู่เกษตรกรช่วงนี้มันบ่มีรายได้ตั้งแต่25
อืม
นี่ก็เริ่ม หน่อไม้มาหลายเจ้าอยู่ เขาสั่งมาสั่งตอนมา
ให้มันไฟแห้งก็สิได้หม้อก็สิได้น้ำไม้สุกง่ายๆ แล้ว วิธีดังกับวิธีจุไฟวิธี เพื่อคนสิมาก
มาเลย
เด้อให้งามๆก่อน เพราะว่า กิน หน่อไม้
อ๋อนี่
เอา กัน เห็ดข่อยบ่ได้ กัน
ดูถุย
คนขโมยโขงเขง คนขโมยโขงเขง
หัวก่อนหัวดึง
แกะหัวแล้วก็ดึงปื้ด
เออใช่
ขนาดนี้พอไหมคะ
พอแค่นั้น
เหลือเดียว แม่ผ่านไปก่อนหนูจะ
เก็บข้าวผมนะ เดี๋ยวแก่ร้านมัน
ก็บ่ใช่หรอกนี่ใส่ก็ได้
โอ้ได้หัวหน้ามาเข้ากล้องน้ำแต่เนาะบัดนี้เนาะดังเพิ่นเนาะบัดนี้ในสวน
ผู้สำนักงานเกษตรอำเภอ
ให้หัวหน้าฟองมานั่งฟอง
มองว่าหน่อไม้เนาะ มันก็เป็นพืชทางเลือกที่สร้างรายได้ให้กับ เฮาได้คือกันก็เลย ลองเอามาปลูกเบิ่งพอมาปลูกเบิ่งแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือตลาดมันอยู่ใกล้ ในการเข้าตลาดอยู่ใกล้ตลาดอยู่แค่บ้านหัวสะพานเองมีโรงอัดหลายโรง ผมเลยมองว่าเขายังกล้าสานโรงอัดเขาสิบ่กล้า ปลูกลองเบิ่งบอกก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่ง ปลูกครั้งแรกก็ประมาณจัก2 ไร่นี่แหละนะครับ2 ไร่ปรากฏว่ามันก็ตอบโจทย์ดีเนาะมันก็ได้เป็นรายได้พอสมควร ก็เลย ขยายออก เรื่อยๆนะครับ
ครับ
ขยายออกเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทุกมื้อนี้แหละ
ครับ แล้วสรุปเฉลี่ยแล้วรายได้ต่อเดือนหรือว่าต่อครั้งเนี่ย ประมาณเท่าใดครับ
ก็หน่อไม้มันจะเริ่มออก ตั้งแต่เดือนพฤษภาเนาะเริ่มหักขายมาเรื่อยนะครับเริ่มหักขายมาเรื่อยก็ไปสิ้นสุดก็คือเฮาเซาเก็บก็คือเดือน30กันยาไปเซาเก็บเนาะ ก็ระยะการเก็บเกี่ยวมันจะได้เต็มที่ก็คือเดือน สิงหากับกันยาสิงหากับกันยา2เดือนเนี่ยก็จะได้เต็ม เลยนะครับประมาณมื้อหนึ่งก็ บ่ต่ำกว่า250ถึง400โลเนี่ยนะ
หากชาวบ้านเขาต้องการอยากจะปลูกคือกันนี่สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้บ่ครับ
ได้ครับได้ติดต่อมาเลยนะครับเป็นยินดีสนับสนุนนะครับแนะนำตลอดนะครับเป็นพืชทางเลือกเพราะว่าฤดูฝนเนี่ยเราบ่มีรายได้จากการทำเกษตรส่วนอื่นเนาะ หน่อไม้ก็เป็นพืชทางเลือกที่จะมาสร้างรายได้ให้เราตอนช่วงฤดูฝน นะครับ
อืม
ถึงว่า ช่วงหน่อไม้ป่าออกมันสิเป็น ราคามันสิถูกลงแต่ก็บ่ต่ำกว่า10 15บาทจักเที่ยนะครับแต่พัดเฮ็ดมา
ครับ เฉลี่ยต่อเดือนหรือว่าต่อ1ปีเนี่ยประมาณเท่าไรครับ
ผมตีภาพรวมเลยครับก็ว่า เท่าที่เฮ็ดมาแล้วเนี่ยบ่ต่ำกว่าไร่ละหมื่นนะครับหักค่าอยู่ค่ากินค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยบ่ต่ำกว่าไร่ละหมื่นนะครับ